ในชั่วโมงนี้นะครับเป็นการซูมวิชาสังคมนะครับเป็นกิจกรรมบูรณาการเนื่องในวันชาติและก็วันพ่อแห่งชาติด้วยนะครับในวันนี้
วิ่งเกิด
เลือกแนวไปนะครับ
ก็เคยนี่นะไง มันถือแบบ
สัญญาณอาจจะ ดีเลย์นิดนึงนะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตอาจจะอินเทอร์เน็ตไม่ไม่ค่อยเสถียรเนาะวันนี้ ทางบ้านได้ยินเนาะถ้าภาพมันขาดหายยังไงก็แจ้งเข้ามานะครับ เปิดไมค์พูดได้เลยถ้ามันมีปัญหาเสียงหายไปยังไงพูดได้เลย อ่ะโอเคขออนุญาตนั่งสอนแล้วกันนะนะครับเพราะยืนเดี๋ยวจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าไมค์ไอ้กล้องมัน นะครับมันไม่สามารถซูมได้ที่อยู่ข้างหลังคุณครูก็เป็นเพื่อนเรานะครับพยายามแอบอยู่หลังคุณครู
โอ้ย
ไม่เป็น
นะ
โอ้ยนี่เรียนกูด้วย
อ่ะ บูรณาการวันชาติแล้วก็วันพ่อแห่งชาตินะครับเนื่องในวันที่ห้าธันวาคมของทุกปี เนาะอันนี้นักเรียนทราบอยู่แล้วนะครับเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งท่านถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณนะครับต่อแผ่นดินไทยอย่างมากนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ ชุมชนชาวไทยเท่านั้นนะครับก็ น้องชาวต่างชาติก็ยกย่องนะครับว่าความสามารถของโลกนะครับ เดี๋ยวเราจะบูรณาการนะครับตรงนี้ อ่ะก่อนอื่นเลยดูอะไรสักเล็กน้อย ในวันที่ห้าพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ ในพระบรมมหาราชวัง นะครับในครั้งนั้นเนี่ย นะครับ นะมีพิธีบรมราชาภิเษก คืออะไรรู้เปล่า พิธี
อันนี้นะแต่งงาน
บรมราชาภิเษกไม่ใช่อภิเษกสมรส
แล้วก็ไอ้นี่มันเรียกว่าอะไรมันเกิด
คืออะไรคืออะไรปิงปองบรมราชาภิเษก
แต่งงาน
ไม่
ไม่ใช่แต่งงาน
มันเกิด
ไม่ใช่บรมราชาภิเษก
อุ้ย
เอาทางบ้านใครตอบได้ครับพิธีบรมราชาภิเษกคืออะไรครับดูในภาพก็ได้ดูในภาพดูในภาพคืออะไร
แต่งงานครับ
ไม่ใช่นะถ้าแต่งงานเป็นอภิเษกนะครับ บรมราชาภิเษก แบบอย่างโบราณราชประเพณีก็คือการขึ้นครองราชย์นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับซึ่งในครั้งนั้นนะครับ
ไม่แบบ
พระองค์เนี่ย ได้พระราชทานพระปฐม บรมราชโองการเออคืออะไรบรมราชโองการคืออะไร เคยดูหนังจีนไหม
พอ ไม่แบบ
เวลาเขา นะครับมี ข่าวจะประกาศเขาบอกว่ามีราชโองการนะเคยได้ยินไหมเออเคยดูว่า
อ๋อ เป็นข่าวจากว่าจากของ
นะครับ
พระอาจารย์
มันก็คือการประกาศ นะแจ้งให้ทราบให้รู้ทั่วกันนั่นเองนะครับซึ่งครั้งนั้นถือว่าเป็นปฐมก็คือ บรมราชโองการแรกเลย ซึ่งพระองค์เนี่ย นะครับพระราชโองการแก่ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าคือพระองค์พูดว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม เคยได้ยินคำนี้กันไหม ในข่าวหรือว่าในรายการต่างๆก็จะพูดถึงบ่อยใช่ไหมเคยได้ยินไหมทางบ้านเคยได้ยินไหมครับ
ไม่ค่ะ
นักเรียนทางบ้านเคยได้ยินคำนี้ไหมเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
อ๋อครูคะได้ยินร้องเพลง
เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม นี่เป็น
ที่ครูพูด
นะครับ พระราชโองการของในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อพระองค์เนี่ยขึ้นบรมราชาภิเษก ซึ่งถ้าตีความ ก็คือพระองค์เนี่ย จะปกครองแผ่นดินโดยธรรมก็คือใช้หลักธรรมในการปกครอง หลักธรรมในการปกครองเคยได้ยินไหมทศพิธราชธรรม เคยได้ยินไหมปิงปองเคยได้ยินไหม
ได้ยินฟังที่ครูบอก
ทศพิธราชธรรมทศแปลว่าอะไรทศ
ตัวเลข
ไม่ใช่
เออใช่
ไม่ใช่ทศเลข ทศ
ทศกัณฐ์
เออนั่นแหละทศกัณฐ์คืออะไรล่ะ
ไม่รู้อ๋อ
ยักษ์ยักษ์
มันมีอะไรล่ะทศกัณฐ์
รามเกียรติ์ครับ
มันมีอะไร
ยักษ์
มีแขน
กบฏ
มันมี
สี่แขนหัวสี่หัวมือสี่หน้า
มีอะไร มันมีโอ้ย
ฝ่าห้องเจอ
ทางบ้าน ทศแปลว่าอะไรทางบ้านครับไปตอบได้ทศ
ขอโทษเหรอ
ไม่ใช่
ไม่
เออเหมือนทศกัณฐ์อ่ะทศกัณฐ์มีอะไร
ราชการสี่หน้า
มีสีหน้าไงทศกัณฐ์
ลำวงมาตรฐาน
สิบหน้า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 
เออทศแปลว่าสิบนะครับอ่า
อ๋อ
โอ้ย ทศพิธราชธรรมนะคือมันก็คือเป็นธรรมที่ใช้ในการปกครองนะครับซึ่งจะมีด้วยกันอยู่สิบข้อด้วยกันเนาะอ่า
มีอะไรบ้างคะ
ซึ่งพระองค์เนี่ย นะครับได้ประทานให้แก่ปวงชนชาวไทยว่าเราเนี่ยจะปกครองโดยธรรมนะ เพื่อประโยชน์สุข ประโยชน์ในที่นี้ก็คือของมหาชนเลยนะครับ
ประโยชน์ของประชาชน
นะ ครั้งที่พระองค์พูดครั้งแรกจนถึงทุกวันนี้พระองค์ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่พระองค์พูดไปนะครับพระองค์ทำจริงนะตลอดระยะเวลาในการครองราชย์ของพระองค์เนี่ยก็นะครับมีการดำเนินงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับต่างๆเกี่ยวกับการทำให้ประเทศชาติเนี่ยพัฒนาไปทุกๆด้านเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ถิ่นทุรกันดารแค่ไหนพระองค์ก็เสด็จไปหมดเนาะจนบางครั้งเนี่ย ไปทรงงานเหมือนทรงงานจนหนักจนพระองค์นะครับก็ถึงกับขั้นประชวรก็มีนะครับแล้วก็มีเรื่องเล่าอะไรต่างๆนะครับเรียนก็น่าจะเห็นนะครับเยอะแยะไปหมดเลยเนาะอย่างมีภาพภาพหนึ่งที่ครูประทับใจมากไม่รู้นักเรียนเคยเห็นไหมที่เป็นภาพพระองค์ทรงงานแล้ว ก้มลงไปรับดอกไม้จากยายแก่ เคยเห็นไหม
ค่ะ
เออนักเรียนเคยเห็นไหมภาพ
เป็นคนที่ดีที่แบบ
นะ เออ นะ มันจะมีมันจะมีอยู่ภาพหนึ่งเนาะเออแสดงให้เห็นนะว่าพระองค์เนี่ย ไม่ได้มองแค่ภายนอกเท่านั้น นะพระองค์มองพระองค์คิดไปถึงการไกลในอนาคตข้างหน้าเลย นะครับ ซึ่งพระองค์เนี่ย ได้ นะครับ พระราชทานเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็น โอวาทนะ ครั้งแรกเลยเนี่ยคือในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยโดยพระองค์เนี่ยเริ่มจากการพระ ประทานโอวาทนะครับแก่นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งในตอนนั้นน่ะ พระองค์พูดถึงเรื่องความพอมีพอกิน นะครับอพอใช้อะไรต่างๆเนี่ยพระองค์ก็พูดตรงนี้ ต่อมา ในปีเดียวกันนั่นแหละ นะครับใน วันที่สี่ธันวาคม นะที่ศาลาดุสิตดาลัยพระองค์ก็พูดอีกครั้งหนึ่ง นะครับทรงเน้นคำว่าพอมีพอกิน มันก็เลยเป็นคำว่าเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมาถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับเพราะว่าในตอนนั้นจะบอกว่า ช่วงนั้นประเทศไทยเรากำลังกำลังกำลังเข้าสู่ ในเรื่องของเศรษฐกิจที่กำลังเจริญรุ่งเรืองนะแบบพัฒนาไปไกลมากกราฟนี่ขึ้นอย่างนี้เลยนะใครที่ทำเศรษฐกิจอะ
ขึ้นแล้วก็เป็นอย่างนี้
กราฟกราฟพุ่งขึ้นมากคือมันเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆซึ่ง
ขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลง
อ่ะนั่นแหละค่ะซึ่งมันอะไรที่มัน เจริญเติบโตแบบรวดเร็วเกินไปเนี่ยมันผิดปกติ เหมือนกับเวลาเราวิ่งระหว่างเราวิ่งกับเราเดินอันไหนที่เกิดโอกาสหกล้มได้ง่ายกัน นะครับ ดังนั้นพระองค์เลยคิดว่าเฮ้ยการที่เศรษฐกิจหรือว่าประเทศเนี่ยมันพัฒนาไปเร็วเกินไปสื่อต่างๆอะไรต่างๆเนี่ย นะมันก็อาจจะในอนาคตเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะพระองค์ก็เลยเน้นย้ำให้ใช้ชีวิตแบบพอเพียงไว้ อย่างน้อยๆเนี่ย นะครับมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยอยู่รอดได้ อย่างยั่งยืน ตรงนี้นะครับนะไม่ว่าจะเกิดวิกฤตการณ์อะไรจริงๆนะครับเกิดขึ้นจริงๆนะแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มันก็เกิดขึ้นจริงครับรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เศรษฐกิจล่มครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเศรษฐกิจประเทศไทยล่ม ธนาคารทุกอย่างล่มหมดแล้วก็กระทบไปทั้งโลกเลย นะครับในตอนนั้นเขาเรียกทั่วทั่วโลกว่าฝรั่งเขาก็เรียกเราว่าเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์เศรษฐกิจเขาเรียกว่าต้มยำกุ้งเคยได้ยินคำว่านี้ไหม วิกฤตการณ์เศรษฐกิจต้มยำกุ้ง
น่าอร่อย
น่าอร่อยใช่ไหม
ไม่
นะแต่จริงๆแล้วไม่อร่อยเลยแหละเพราะว่าวิกฤตการณ์เนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจล่ม เชื่อไหมว่าตอนนั้นอ่ะประเทศไทยเนี่ยคนไทยที่เป็นคนรวยมหาเศรษฐีเนี่ยมีเยอะมาก ต่างชาติเข้ามาลงทุนมีการลงทุนซื้อขายอะไรกันต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยรวยนะครับรวยมากๆแบบรวยบนฟ้าขับเบนซ์ไปทำงานอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆมาพอมาปีสี่สิบในเศรษฐกิจล่ม ปรับตัวไม่ได้ครับเป็นหนี้เป็นสินจนบางคนเนี่ยถึงกับถูกฟ้องล้มละลาย สิ้นเนื้อประดาตัวฆ่าตัวตายไปเยอะแยะไปหมดเลยไม่เชื่อลองไปศึกษาดูได้นะครับนะมันก็เลย เป็นเหตุหนึ่งให้ นะครับคนเริ่มหันมาสนใจ เริ่มมาคิดว่าเฮ้ย ที่ในหลวงท่านพูดไว้เนี่ย เออในก่อนที่จะเกิดเนี่ย ไม่ทำไมมันเป็นจริงนะพระองค์ไม่ได้เป็นหมอดูนะครับแต่พระองค์คาดการณ์ว่าอนาคตเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้น ซึ่งก็เกิดจริงๆดังนั้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันจึงสามารถใช้ทุกยุคทุกสมัย นะครับเพื่อที่ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามนะ ก็สามารถทำให้เราอยู่รอดได้อย่างเช่นช่วงนี้ใช่ไหมสถานการณ์โควิดใครจะไปคิดใช่ไหม บอกเอ้ยตอนจุดเริ่มต้นที่จีนใช่ไหมบางคนก็บอกเอ้ยโอ้อยู่ตั้งไกลเราตั้งจีนกลัวอะไรเป็นไงอ่ะแป๊บเดียว ไปทั้งโลกเลยลามไปทั้งโลกเลยจนทุกวันนี้เนี่ยตอนนี้มีสายพันธุ์อะไรนะ
กลัวไหมล่ะ
โอไมครอนไป
ก่อนค่ะ
เออก็มาอีกโอ้โหหนักเลยคราวนี้
ครูคะ
สายพันธุ์โอ้ my god
เศรษฐกิจ
ได้โอไมโอไมครอนเหรอ
เศรษฐกิจไทยโลกเพราะอะไรอะคะตอนนั้นอะ
<laughs> นะอะไรนะ
ปีสี่ศูนย์เศรษฐกิจไทยโลกเพราะอะไร
เพราะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เหมือนการซื้อขายที่ดิน
เอาคนมันโง่เกิน
นะครับมันเจริญมันมันมันเกินจริงเกินไปสุดท้ายก็เลยเหมือนฟองสบู่เขาบอกมันเป็นภาวะสภาวะของฟองสบู่เหมือนฟองสบู่เวลาฟองมันเป็นใช่ไหมมันโตเต็มที่สุดท้ายมันก็ระเบิดนะครับตุ้มเศรษฐกิจล้มเลยนะครับ
ผมก็ผ่าน
อ่าก็ ทุกคนก็เลยหันมาสนใจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ท่านพูดไว้นะครับอ่ะมาดูหลักการอันนี้เราเรียนไปแล้วแหละนั่นแหละเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรบ้าง มันมีด้วยกันอยู่สามห่วงครับหลักการคือความพอประมาณพอประมาณคืออะไรพี่กอง พอประมาณ
พออยู่พอกิน
อ่าพออยู่พอกินยกตัวอย่างได้ไหมการใช้ชีวิตเราอะไรเรียกพอประมาณบ้าง
เศรษฐกิจพอเพียง
ยังไงอ่ะเอาการใช้ชีวิตพอเอาในหนึ่งวันเนี่ยอะไรที่เราทำแบบ พอประมาณแล้ว
เออว่าซื้อของพอจำเป็นที่จำเป็นต่อชีวิตนะ
เออซื้อของที่จำเป็น
ไม่ไม่ซื้อขนมที่ครอบครัว
ไม่ซื้อขนมที่ฟุ่มเฟือยอ่าเป็นการพอประมาณการกินใช่ไหม
จะ
กินแต่พอพออิ่มถ้ากินมากเกินไปเป็นไง
ปวด
อ้วนจุกอีกกินน้อยเกินไปก็
ฝากใคร
เออไม่เพียงพอต่อการใช้พลังงานดังนั้นทุกอย่างพอประมาณทางสายกลาง สองหลักมีเหตุผล อ่ายังไงเรียกมีเหตุผลการตัดสินใจอะไรก็ตามต้องมีเหตุผลเช่นมีเงินในกระเป๋า จะซื้อของต้องคิดไหมอ่ะต้องคิดไหมว่าเฮ้ย
ค่ะ
เราจะซื้ออะไรมันจำเป็นไหม
มีสามสิบกระปุกละยี่สิบกระปุกยี่สิบ
มัน เออมันสมควรหรือเปล่าอ่าเปรียบเทียบราคาอะไร
ซื้ออะไรดีมีทุกอย่างมีอะไร
เออมันต้องมีเหตุผลใช่ไหมครับอ่าตรงนี้สำคัญสุดท้ายสามหลักที่สามคือภูมิคุ้มกันคืออะไรภูมิคุ้มกัน
นะครับ ป้องกันป้องกันตัว
ก็ป้องกันเออก็ก็ไม่ผิด
ไม่ให้แบบ
เออ
ไม่ไม่ตึงเกินไปไม่ยัง
อ่าก็ถ้าถ้า
ภูมิคุ้มกันให้ศัตรูรอบสังหารเราครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เหมือนในเกม
โอ้ย
เออก็คล้ายๆแหละคำว่าภูมิคุ้มกันในเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมันก็เหมือนกับว่า นะการเตรียมพร้อมรับผลกระทบกับการเปลี่ยนแปลง นะครับคืออนาคตเราคาดการณ์ทุกวันนี้บอกได้เลยว่าเราคาดการณ์อนาคตไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลย
ด้วยสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ย
ดับอะไรแบบ
คาดการณ์ได้ครับ
อะไรที่เราคิดไว้เฮ้ยว่าเราจะทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันผิดแผนไปหมดเลยดังนั้น
ไฟ
การมีภูมิคุ้มกัน
ผมคาดได้ครับครู
อ่าก็เหมือนกับการมีแผนสองเออ
แพ้กับรองครูแผนก็จะป่วยจะ
แผนสำรองใช่ครับทุกวันนี้แผนสองไม่พอครับต้องสามสี่ห้าเลย
หนึ่งศูนย์สิบ
ได้เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเฮ้ยเกิดคิดมาแค่สองแผนเอาไม่ได้เลย
เลย แผนหนึ่งไม่ได้แผนสองต้อง
เออทำไงยิ่งป หกนะเราอยู่ป หกแล้วเราต้องคิดแล้วนะว่าเราจะเรียนต่อที่ไหน นั่นคือการวางแผนการมีภูมิคุ้มกันถ้าที่นี่ไม่ได้อ่าเราจะไปที่ไหนต่ออ่าถ้าตรงนี้ไม่ได้อีกไปตรงไหน
โรงเรียนวัดจบ
มันต้องมีแผนสอง
เออเข้างานคุณครู
เออ นะ นะครับดังนั้นการมีภูมิคุ้มกันคือการพร้อมเตรียมพร้อมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะอนาคตเราคาดการณ์ไม่ได้อยู่แล้วเนาะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีเงื่อนไขครับที่เข้ามาดูนะมีเงื่อนไขความรู้นะความรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆจะทำอะไรก็ต้องศึกษาใช่ไหมอย่างเองชอบเล่นเล่นเกมเนี่ยเองจะนะอยากจะเก่งเนี่ยต้องทำไงก็ต้องศึกษาลองผิดลองถูก
ขา
ไม่ศึกษาครับผมเล่นเลยครับ
ไป ใช้ความรู้ถูกต้องครับนอกจากนั้นยังมีคุณธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นเรื่องของความเพียรพยายามอดทนแน่นอนเล่นข้าวมันก็คืนได้ใช่ไหม
ไม่แพ้หัวร้อนแบบนี้ไม่ใช่
นะ เอออันนี้ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะหยอกๆนะดังนั้นเงื่อนไขความรู้คุณธรรมซึ่งมันเป็นอะไรที่คู่กันนะครับนะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นคนดีด้วยนะครับนะเงื่อนไขตรงนี้เนาะ
ฉลาดเก่งไม่พอต้องดี
ได้นะ
ดีคือที่สุดแล้ว
คนเก่งสมัยนี้ก็ถ้าไม่ดีก็น่ากลัวนะถ้าเก่งแล้วโกงเนี้ยโอ้โหน่ากลัวมาก
มันไม่ได้ดีแล้ว แต่ถ้าเกิดดีแล้วไม่เก่งก็เอาโอเค
ไม่น่ากลัวครับครู
ทำไม น่ากลัวจะตายเขาเขาฉลาดไง
ไม่น่ากลัวเลยครับ เขาจะเขาจะโกงอะไรเราครับ
เอ้า
โกงเงิน
มันก็ไม่รู้เลยนะ
โกงเงินโกงทองโกงของ
นะคนไม่ใช่คนซื่อสัตย์คนอะไรก็อยู่ตรงไหนก็น่ากลัว
เอาเขาจะโกงใช่ไหมเดี๋ยวผมแฮกเขาเลยครับครู
เออนะก็
ไปศึกษาก่อนเถอะ
เรื่องของหลักการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้สำคัญมากเลยอ่ะมาดูกันเศรษฐกิจพอเพียง เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับในทุกยุคทุกสมัยทุกที่ทุกเวลาเลยก็ว่าได้
จีเซเว่นอีเลฟเว่น
นะครับ ทุกคนเนี่ยต่างมีรายจ่ายมากในขณะที่รายได้มีจำกัดนี่จริงไหมที่ว่าจริง รายได้เรามีจำกัด
แต่รายจ่ายนี่คือโอ้โห
แต่รายจ่ายนี่เราเลือกได้
ได้ไม่มีจำกัดด้วย
จริงๆนะเอาเงินมาวางไว้ให้เนี่ย แป๊บเดียวก็หมดละ รายจ่ายเนี่ยเราสามารถจ่ายได้แป๊บเดียวเลยแต่รายได้เป็นไง มันหายาก
เดือนหนึ่งได้
หาว่าปฏิลา
เออ หาทั้งงานกว่าจะได้แต่เวลาจ่ายเงินเป็นไงแป๊บเดียว
แค่แค่คิวไปเลยไม่ไป
นะ เออไอตอนทำงานเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้แต่พอเวลาเสียเงินเนี่ยโอ้โหง่ายๆเลยนะครับ
นะคะ มาทำงานมา พอจ่ายเงินปุ๊บมือสั่นเลยเริ่มสั่นแล้วเอาปวด
เออ นะไปชอบกีนี่ตัวเบาเลยครับนะกลับมานี่ตัวเบาเลยนะ
เราที่คือ
นะดังนั้น
ไม่อะไร
นะครับเราจึงต้องมี การคิดการวางแผนไว้ในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับในการปฏิบัติตนในครอบครัวทำยังไงบ้างอ่าหลักพอเพียงอ้าวบ้านเราช่วยกันประหยัดได้ไหมประหยัดน้ำประหยัดไฟ ค่าใช้จ่ายอะไรที่มันไม่จำเป็นนะครับ
ตอนเช้าไม่ต้องเปิดไฟตอนคืนไม่ต้อง
นะก็สามารถช่วยเหลือได้ที่โรงเรียน
น้ำไม่ต้องเปิด
อ่าโรงเรียนก็ช่วยได้ครับอ่าประหยัดน้ำประหยัดอะไรที่โรงเรียน
พอวิธี ปิดไฟถ้าไม่ใช้ปิดแอร์ถ้าไม่จำเป็น
อ้าว ใช่ครับเออถ้าเจอสมมติเข้าห้องน้ำมีก๊อกน้ำเปิดทิ้งไว้ฉันไม่ได้เป็นคนเปิดอย่างเงี้ยเออก็ปิดได้ไม่เป็นไรนะในชุมชนก็เหมือนกันนะครับอ่าจะมาช่วยกันได้นะตรงนี้สำคัญนะครับเป็นแนวคิดที่เอาไปใช้ได้ทุกที่เนาะ
ปิดน้ำ ปิดดีครับ
ปี
เศรษฐกิจพอเพียงอ่ะดูต่อไป
ปี
เกษตรทฤษฎีใหม่เคยได้ยินไหมใครเคยได้ยินคำนี้ ทางบ้านทางบ้านเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
สติกเกอร์ติด
เศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่เคยได้ยินไหมเกษตรทฤษฎีใหม่คืออะไร
ไม่เห็น
อ่ะ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเป็นแนวคิดของพระองค์ท่านนั่นแหละ ที่พระราชทานไว้เกี่ยวกับการเกษตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โอ้หลายปีมาแล้วแหละนะครับสามสิบกว่าปีมาแล้วซึ่ง เป็นหลักแนวทางในการพัฒนาอาชีพมีสามขั้นตอนคือหนึ่งการผลิต
มือนะ ไม่มือ
สองการรวมพลังในกลุ่มหรือเป็นสหกรณ์แล้วก็สามการ ร่วมมือกับแหล่งเงินธนาคารต่างๆอ่ะนักเรียนดูตรงนี้ อ่ะ เคยได้ยินไหม สามสิบสามสิบสามสิบสิบเคยได้ยินไหมสูตรนี้
เราได้ยินครับเพิ่งเรียนไปเมื่อวันนี้ครับ
ครับ เพิ่งเรียนเมื่อกี้เลยตอนนี้
แน่นอนอ้าว ส่วนสามสิบมีอะไรบ้าง
อ่ามีเอ่อมีส่วนผลไม
นะ
อ่าผลไม้
้ บ่อน้ำ
บ่อน้ำ
นะแล้วก็
แล้วก
ที่เลี้ยงสัตว์หรือว่า
็ พืชผักปลูกสัตว์
นาข้าว
แล้วสิบคืออะไรสิบสิบส่วน
ต่างๆบ้านอยู่หรือจะใส่หรือคอกสัตว์
บ้าน ที่อยู่ สิ่งก่อสร้าง
อ๋อที่อยู่อาศัยใช่ไหมครับโอ้เยี่ยมมากแสดงว่าเรียนแล้วทางบ้านเข้าใจไหมทางบ้านก็เรียนด้วยกันใช่ไหม
ก็ได้บ้านที่
ก็เรียนค่ะ
ไม่ได้เรียนซูมแต่น่าจะคลิปวิดีโอนะครับ
อ๋อแต่ก็น่าจะดูแล้วแหละนะ
เข้าใจแหละเนาะไม่ต้อง
การจัดสรรพื้นที่ทำกินนะครับใน
แล้ว
เรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยเขาแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนนะสมมุติเรามีที่นะลองลองคิดตามไปนะสมมุติเรามีที่อยู่ผืนหนึ่งเหมือนเราเล่นเกมนะฟาร์ม เราเคยเล่นเกมไหมฟาร์ม
เอเด
ไม่เอา
ไม่ไม่ถามว่าเคยเล่นฟาร์มเคยเห็นไหมเคยรู้จักใช่ไหมเออนั่นแหละ
เคยเห็น
เอเดเราฟาร์ม
สมมุติเรามีพื้นที่ของเราอยู่เนี่ย แบ่งพื้นที่เป็นสี่ส่วนครับมีอะไรบ้างอ่ะส่วนที่หนึ่ง ก็ขุดสระน้ำซะเก็บน้ำไว้ใช้
ใช่ใส่สร้างมาใส่แล้ว
อ่า อะไรต่างๆส่วนที่สอง
อาจจะสร้างพวกปลูกพืชผัก
ปลูกเป็นข้าวอ่าให้พอกินตลอดทั้งปีนะครับนะเพราะว่า
กับพวกเลี้ยงสัตว์ ข้าวกับเลี้ยงสัตว์
อาหารหลักของเราก็คือข้าวใช่ไหมครับมีไว้
ค่ะแล้วก็มีผลไม้ค่ะ
นะแล้วก็ส่วนที่สาม
ผักผลไม้พวกนี้ทำงานได้นะ
อ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นพืชสวนครัวไม้ยืนต้นอะไรต่างๆนะผสมผสานไป
แต่ถ้าเกิดนาข้าวก็แบ่งกับสัตว์ก็ได้ค่ะคอกสัตว์
ได้ เออใช่ใช่
ใกล้ๆกัน
นะครับแล้วก็อีกสิบส่วนสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยอะไรก็ได้ที่ก่อสร้างต่าง
สิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับดังนั้นเห็นไหมครับจะเห็นได้ว่าที่ซุกหัวนอนเราเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอก
ๆลูกหัวนอน
เอาแค่พออยู่ได้ก็พอนะครับไม่ต้องใหญ่โตอะไรมากมาย
เรา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์พอ
นะ บางคนทุกวันนี้เป็นไงมีที่อยู่สี่ส่วนเป็นไงผมสร้างที่อยู่อาศัยไปแล้วสามสิบส่วนสิบส่วนเอาบ้านใหญ่ไว้ก่อนสุดท้ายไม่มีที่กินครับปลูกข้าวในบ้านเอา
ประมาณ
นะไม่ใช่นะนะอย่างนี้ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับ
อร่อย อร่อยมาก
นี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นภาพเห็นไหมครับก็จะแบ่งเป็นแหล่งน้ำปลูกพืชสวนครัวพืชผักอะไรที่อยู่อาศัยเอาแค่สิบเปอร์เซ็นต์พอ
ไม่เห็น เรียนไปนี่
นะครับทำนาข้าวด้วยนะนี่เป็นเขาเรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเป็นหลักการของพระองค์ท่านที่ให้กับคนไทยไว้เพราะว่า
อันเนี้ย
คนไทยเนี่ยอาชีพหลักของคนไทยในสมัยนั้นก็คือเรื่องของ
ปลูกข้าว
เกษตรการทำเกษตรนะครับดังนั้นสำคัญมาก เศรษฐกิจพอเพียงก็บอกว่าเป็นแนวเป็นหลักแนวคิดหรือปรัชญาใช้ในการดำเนินชีวิตสำหรับทุกคน ทุกสาขาอา ชีพ ไม่เฉพาะเจาะจง จะเป็นอาชีพอาชีพเกษตรกรรมเท่านั้น คิดว่าจริงไหมพี่กอง
จริงครับ
อาชีพอื่นทำพอเพียงได้ไหมใช้ชีวิต
ได้ครับ
ได
พอเพียงได้ไหม
ได้ครับ
้
อย่างพนักงานบริษัทใช้ชีวิตพอเพียงได้ไหม
ด้วย
ได้ครับ
ยังยังไงยกตัวอย่าง
ก็ประหยัดน้ำประหยัดไฟ
เออ ถามดูถามง่ายๆเออไม่ฟุ่มเฟือยใช่ไหมครับเออ
เบื่อ ครับ
เล่นเกมบ่อยๆด้วยครับจะได้ฉลาด
ใช่กินอะไรนะ กินอะไรบ่อยๆจะได้ฉลาด
เล่นเกมบ่อยๆครับ
เล่นเกมบ่อยๆจะได้ฉลาด
เล่นเกมทำให้ฉลาดได้นะครูบอกเลย
อันนี้ นะ ไม่น่าจะเท่าไม่น่าจะใช่นะครับ
มันเป็นเรื่องจริง
จริงเปล่านะอ่าดังนั้นเศรษฐกิจพอเพียงสามารถใช้ได้อย่าง
ใครอ่ะอันนี้ทำให้ฉลาดได้
นะครับแพร่หลายได้อย่างทุกที่ทุกเวลานะครับอ่าไม่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่แค่การเกษตรอย่างเดียวเนาะ อ่ะภาระงานวันนี้นะมีเวลาให้ทำนะครับหลังจากตรงนี้ก็ให้นักเรียนทำได้เลย
โอ้ my god
ภาระงานนะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของนักเรียนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
รู้สึกเหมือนเคยเรียนมาแล้ว
เออมันเคยเรียนอยู่แล้วเรื่องง่ายๆงานง่ายๆให้คะแนนง่ายๆนะ
ขอถ่ายรูปเลยนะคะ
เศรษฐกิจพอเพียงก็มีสามห่วงใช่ไหมอ่าสองเงื่อนไขตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่นสมมติ ความพอประมาณเนี่ย การใช้ชีวิตของเรา ยังไงเรียกพอประมาณยกตัวอย่างมาเช่น การกิน
เลือกซื้อขนมกับข้าวก็เลือกข้าว
อ่ากินแค่พอประมาณ
เลือกซื้อขนม
มีเหตุผลยังไงใช้เงินยังไงมีเหตุผลไม่ซื้ออะไรก็เขียนเป็นข้อเป็นข้อมาภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่ฟุ่มเฟือย นี่ได้
อ่าส่วนเงื่อนไขความรู้กับคุณธรรม อ่าอันนี้ก็เอาตามการดำเนินชีวิตของนักเรียน เช่นนักเรียนสนใจศึกษาความรู้เรื่องอะไรนะครับนักเรียนก็เขียนไปเขียนไปมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นหลักหนึ่งนะครับเป็นภูมิคุ้มกันหนึ่งสำหรับเราแล้วก็เงื่อนไขนะครับคุณธรรมตรงนี้ด้วย เนาะ นะก็คือเอานักเรียนสามารถทำลงในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ เลยก็ได้นะครับ เป็นรูปแบบนี้ก็ได้ทำเป็นผังความคิดแบบครูก็ได้หรือว่าจะจะดีไซน์เองนะครับตามแบบฉบับของเราเองก็ได้แต่ขอให้หัวข้อมีนะครับตามนี้ โอเคไหมคะทางบ้าน เข้าใจเนาะได้ยินครูนะเข้าใจนะครับ นะก็คือเป็นภาระงานบูรณาการเนาะเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้นะครับเพราะว่าเรื่องในวัน ชาติแล้วก็วันพ่อแห่งชาติด้วยนะครับเออ
ค่ะ
เอาเยี่ยมมากนะแต่ไม่ใช่ลอกเข้ามานะ
ไป ไม่ต้อง
เอาการดำเนินชีวิตของนักเรียนนะ
ลอกเลยละ
ของใครของมันนะเพราะแต่ละคนดำเนินชีวิตไม่เหมือนกัน
ครูครับผมจะลอกครับ
ค่ะ
จะลอกใครไม่มีใคร
ลอกตัวเองครับ
เออลอกความคิดตัวเองนะครับ
ครูคะถ้าเขาว่าคนอื่นลอกได้ไม่ต้องไปว่าเขาไปหาคะแนนก่อน
นะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากอันนี้คือการนะครับอ่าเรื่องหลักการตรงนี้นะนะครับนักเรียนทำลงในสมุดหรือว่ากระดาษ เอ สี่ ได้เลย ก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะเปิดคลาสรูมให้ส่งโอเคนะครับ
ค่ะ
คัชยูคัชยู
อ่า นะทางบ้านโอเคนะทางบ้านมีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย
ไม่
ไม่ม
เปิดีนะครับ เปิดไมค์เปิดกล้องคุยกันได้นะสงสัยอะไรไหมเอ่ย
ไหมมี มี ไหม
นะครับ เดี๋ยวเวลาที่เหลือเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับลงมือทำได้เลยจะได้ไม่กิน เวลาชั่วโมงอื่น แล้วก็จะได้ไม่เป็นภาระ นะครับ ในชั่วโมงอื่นด้วยนะครับ ในเวลาพักผ่อนของเราอ่ะตอนนี้ขอเช็คชื่อหน่อย
ใบเตยเข้าเลย
ยี่สิบคนตอนนี้ยี่สิบคน อ่ะเดี๋ยว
แต่พี่กับนายเจ้าของเจ้า
เดี๋ยวเราเช็คชื่อนะ ก็ถ้าไม่สะดวกเปิดไมค์ตอบก็ยกมือก็ได้นะครับจะได้รู้นะว่าใครเข้าไม่เข้า เลขที่หนึ่งครับ
มาค่ะ
มาครับ
เลขที่สอง
วันนี้ผมจะตอบตามหมายเลขเมื่อเรียกเวลาติดต่อ เอ ไอเอสด้วยค่ะ
เลขที่สอง ยัง
ไม่มา
ยังไม่มานะ เลขที่สาม เลขที่สาม
มาค่ะ
เลขที่สี่ เลขที่สี่ครับ
เขาพิมพ์ว่ามาครับ
นะไหนไหนอ๋อโอเคเลขที่สี่มาเนาะโอเคเลขที่ห้า
ไอ้สี่ มาครับ
เลขหก
มาค่ะ
ครับเลขที่เจ็ดครับ
มาค่ะ
แปด
มาค่ะ
เลขที่เก้า เลขที่เก้าครับ เรายังไม่เห็นเนาะเก้าเลขที่สิบ เลขที่สิบก็ยังนะสิบเอ็ด เอ็ดมาแล้ว
ไหนอะค่ะ
โอเคสิบสอง
มาครับ
สาม
มาครับ
ไม่มานะสิบสาม
โอเคครับครับ
สิบสี่
มาครับ
เอ็ดสิบห้า
มาค่ะ
สิบเจ็ด เจ็ดครับ เป็นใครอ่ะ เราไม่เห็นสิบเจ็ดนะ
สังคมไอ้น้ำเป็น สังคม
เจ็ดสิบแปด
มาค่ะ
เก้า เก้าอย่างนะ ยี่สิบ
มาค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ไม่ ไม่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 
มาครับ
ยี่สิบสอง โอเคยี่สิบสาม สาม
มาครับมาครับ
ยี่สิบสี่มา
มาครับ
ยี่สิบห้ามายี่สิบหก
มาค่ะ
เจ็ด เจ็ด อย่างนะ ยี่สิบแปด
เขาให้มีแต่ละตำแหน่งคุณค่า
ยี่สิบแปด อย่างนะ
มีกูให้
ยี่สิบเก้า
มาครับ
สามสิบ สามสิบครับ
เจ็บนะ
ได้ไป
สามสิบยังไม่
สับ กินป่ะนะ
สามสิบเอ็ดมาโอเค
ได้แซ่บ
ขาดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ขาดเลขที่สองนะช่วยช่วยกันดูนะตกลงขาดเลขที่สอง
ไปห้อง
เลขที่เก้า
ไปโถห้าทับสองก็ถูกป่ะ
เลขที่สิบ
โถห้าทับสองก็มี
สิบเจ็ด สิบเก้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วก็สามสิบ โอ้ขาดเยอะเลยนะก็ เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังนะครับบอกเพื่อนด้วยนะว่ามีภาระงาน เนาะ นะครับเราเช็คชื่อบอกแล้วเราเช็คชื่อเราเช็คชื่อนะ โอเคอ่ะ มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ยถ้าไม่มีนะครับก็ในวิชาสังคมในชั่วโมงนี้เป็นการซูมนะมีภาระงานนะครับบูรณาการเนื่องจากวันชาติและวันพ่อแห่งชาติด้วยนะครับก็ให้นักเรียนนะครับทำมาด้วยนะแล้วก็
สิ่งนี้
ชั่วโมงหน้า ก็จะเป็น วิดีโอคลิปนะสลับกันไปเนาะชั่วโมงนี้เป็นซูมชั่วโมงหน้าก็เป็นวิดีโอคลิปนะครับนะก็เดี๋ยวรอนะดูนะครับว่าอย่างไรนะครับเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
ครูครับ ครูครับ ตอนได้ยินเสียงตอนเวลาสอนเสียงเสียงตอนสอนไม่ค่อยได้ยินนะครับ
เสียงอะไรนะ
เสียงเวลาสอนครูอธิบายอะไรบาง บางคำไม่ค่อยได้ยินมันเบาอะไรประมาณ
โอ้โห
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูส่งเป็นวิดีโอไปนะ
ไป
เผื่อลองดูอีกทีนะว่าเสียงชัดไหมนะ
แล้วก็อธิบายที่บอกจะได้ได้ยินจะได้ได้ยินไง
โอเคนะเลขที่สองนะครับ
ใช่
เดี๋ยวส่งเป็นวิดีโอไปลองไปดูนะครับว่าชัดไหม นะนักเรียนแจ้งได้เลยนะเพราะว่าเสียงมันไม่ชัดอย่างไรเพราะว่านะคุณครูนะจะพยายามถามตลอดว่าได้ยินไหมนะครับถ้าเสียงมันไม่ชัดนักเรียนแจ้งได้เลยนะครับ
ไม่ชัดยังไงเอาปากกา ชัดยังไง
โอเคโอเคก็
เอาไม่ชัดมา
นะชั่วโมงหน้าเดี๋ยวจะได้แก้ไขเนาะโอเคเดี๋ยวลองไปดูเป็นวิดีโอนะว่าชัดหรือเปล่านะครับ
ที่ชื่อใหม่
โอเคอ่ะในชั่วโมงนี้ก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมภาระงาน นะอย่าลืมภาระงานนะครับตรงนี้นะนะครับเดี๋ยวครูเปิดใน Google Classroom ให้นะครับเรียนก็เข้าไปส่งได้นะครับโอเคนะตรงนี้นะก็ชั่วโมงนี้ซูมวิชาสังคมมีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับอย่าลืมมีเวลาเหลือนะไปทำภาระงานได้เลย
ตีเจ้าปืนสิ้น
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ครับสวัสดีครับ
<laughs>